ครับผมติดตั้งเรียบร้อยครับ คันนี้เป็น Toyota Fortuner ตัวเก่านะครับ มีเซ็นเซอร์เท้าครับ เตะเปิดได้นะครับ เตะเข้าเตะออกนะครับ ถ้าต้องการเตะปิดนะครับ เตะปิดได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับ โอเค รุ่นนี้เป็นกรดูดบนนะครับ เป็นระบบ soft close นะครับ ค่อยๆ ปิดเข้าไปแล้วก็ดูดนะครับ ดูนะครับ โอเค มือบีบเดิมนะครับ บีบเข้าบีบออกเบาๆเลยนะครับ จะขึ้นไฟฟ้าแบบนี้ครับผม กรดูดไฟฟ้านะครับ สวิตช์เข้ารูปนะครับ ไม่ได้เจาะนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดจากรีโมทเดิมโรงงานได้นะครับ 1 2 3ถ้าต้องการปิดนะครับ กดเหมือนเดิมครับผม 1 2 3ดูนะครับ ค่อยๆปิดเลย สวิตช์หน้ารถนะครับ กด1ครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ กดอีกครั้งก็คือปิดนะครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ